อยากกินมาม่า
ก็มาถึงสวิสฉันก็งงว่าเฮ้ยสวิสมีมาม่าไทยก็เลยอยากจะลองชิมว่ามาม่าที่นี่เหมือนกับมาม่าที่ไทยหรือเปล่า
แต่มาม่านี่คือแปดแฟรงก์ก็คือเท่าไหร่สิบหก
แปดสี่สามสิบสอง
สามสองเสียงสามร้อยยี่สิบ
ฮะ
ถ้วยละสิบสี่บาทบ้านเรา
สามสามถ้วยละสามร้อย
กระแตอาร์สยามไปเที่ยวสวิตสั่งมาม่า เจอราคาสุดอึ้ง เราไปติดตามคลิปนี้กัน
อยากกินมาม่า
ก็มาถึงสวิสฉันก็งงว่าเฮ้ยสวิสมีมาม่าไทยก็เลยอยากจะลองชิมว่ามาม่าที่นี่เหมือนกับมาม่าที่ไทยหรือเปล่า
แต่มาม่านี่คือแปดแฟรงก์ก็คือเท่าไหร่สิบหก
แปดสี่สามสิบสอง
สามสองเสียงสามร้อยยี่สิบ
ฮะ
ถ้วยละสิบสี่บาทบ้านเรา
สามสามร้อย
ร้อยยี่สิบ
ถ้วยละสามร้อย
ไม่แต่ว่ามันไม่ใช่มาม่าธรรมดาไงเธอ
มันเป็นมาม่าที่ยังไงคะดูวิวค่ะ
มันเป็นมาม่าที่แบบอยู่บนภูเขาเมาท์พิลาตุสน่ะมันคือแบบว่า
ชมวิว
เออ มันวิวแบบนี้อ่ะ
ฝั่งฝั่งนี้เห็นหิมะใช่ไหม แต่ว่าฝั่งนู้นจะเป็นเหมือนเมืองของเขาแต่ว่าเราเลือกนั่งฝั่งนี้เพราะว่าไม่มีที่นั่ง
ใช่ เขาไม่มีที่นั่งรสชาติเหมือนกันไหมอ่ะ จริงๆเหมือนถ้วยสิบสี่บาทไหม
เอางี้ก็เหมือนแหละ เธอมันก็คือถ้วยเดียวกันนะ
อ่าถ้วยเดียวกันนะ
แต่ราคาสามร้อยยี่สิบบาท
เก๋ๆนู่นคุณเสีย
อย่าถามหาวายนะ แพงมาก คือกินรองท้องกันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ
ก็
คือมันหิวไง เพราะว่าเราก็เดินทางขึ้นเขามา ชั่วโมงหนึ่งบ้างเมื่อกี้เนาะเกือบชั่วโมง
ห้าร้อยป่ะ
เดินขึ้นไปข้างบนอีกครึ่งชั่วโมง
ใช่
ก็เริ่มหิว ก็กะกินก๊อกแก๊กแต่
ว่าซื้อข้างบนได้
ฉันจะกินไม่ให้เหลือสักหยดคอยดูเถอะ
นี่ไง ชมวิว อ่ะ ชมวิว
บรรยากาศที่สวิตเซอร์แลนด์กระแตอาร์สยามยังเจออะไรแปลกตา แฟนคลับให้กำลังใจสุดฮือฮา เราไปติดตามคลิปนี้กันต่อค่ะ
มันไม่